คิดว่าเราเป็นหัวหน้าวง เราเป็นหยังคือออก อันที่จริงแล้ว บาสก็เป็นหัวหน้าวงนั่นแหละค่ะบาสเป็นหัวหน้าวงนะคะ เป็นหัวหน้าวง และทีนี้นะคะ คุณลุงกับคุณพ่อก็ยังบริหารร่วมกันอยู่นะคะ และทีนี้บาสก็ถือว่าบาสก็อยู่เบื้องหลัง อยู่เบื้องหลัง แต่ว่าไม่ได้แสดงออกว่าเออฉันเป็นหัวหน้านะ หรือว่าอะไรนะ นะคะ ที่จริงเราก็เป็นหัวหน้าร่วมกันนั่นแหละค่ะพี่น้อง แต่ว่าบาสไม่ได้บริหาร มันจะเป็นคนละส่วน มันจะเป็นคนละส่วน
พี่น้อง หลังจากที่ว่ากันว่าช็อกวงการหมอลำ
ค่ะ
ช็อก FC แฟนคลับคำผุนร่วมมิตร
ค่ะ
นั่นก็คือการลงของนางเอกบ่เป็นนางเอกธรรมดา เป็นฮอดผู้บริหาร
ค่ะ
วงคำผุนร่วมมิตรนำเป็นเจ้าของเลยก็ว่าได้ เพราะว่าคำผุนร่วมมิตรเป็นธุรกิจครอบครัว
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตอนนี้กับคุณพ่อวิทูล
เป็นพี่ชายแท้ๆของพ่อของนางเอกบาส
อืม
ค่ะ
อืม
เมื่อวันที่ 11 มิถุนายนที่ผ่านมาเนาะพี่น้องหลายๆคนก็สิได้ข่าวแล้วสำหรับการประกาศลงของนางเอกประจำทีมงานคำผุนร่วมมิตรนั่นก็คือนางเอกบาสปัทมนันท์ซึ่งหลายๆคนก็บอกว่านางเอกบาสนี่แหละถือได้ว่าเป็นหญิงเก่งหัวใจแกร่งอีหลี เป็นผู้บริหารที่สุดยอดสำหรับพศนี้พ่อใหญ่
อืม
แต่ว่ามือปิดฤดูกาลเพิ่นก็ได้ออกมาประกาศอำลาเวทีคำผุนร่วมมิตรร่วมกับสามีของเพิ่นนั่นก็คือคุณเดียพี่น้องลงพร้อมกันค่ะแล้วที่นี่หลังจากที่นางเอกบาสเพิ่นได้มีการประกาศลงแล้วเนาะในสื่อโซเชียลหลายๆอย่างพ่อใหญ่บ่ว่าสิเป็นใน
พระเอกเดีย อืม
TikTok หรือว่าในกลุ่ม
อืม ในเพจ
ในเพจ
ใน YouTube
เกี่ยวกับหมอลำจังซี่พี่น้องก็ได้มีการนำเสนอข่าวการอำลาคำผุนร่วมมิตรของนางเอกบาสแล้วมันเกิดกระแสในโลกโซเชียลโต้เถียงกันไปมาเพิ่นสิลงได้จังใดนางเอกบาสเพิ่นเป็นเจ้าของวงคำผุนร่วมมิตร
เออ อืม
เพิ่นเกิดอีหยังกันบ่มีปัญหาอีหยังกันบ่
อืม
เมื่อวานนี้ทางด้านนางเอกบาสพี่น้องเพิ่นก็เลยได้ตัดสินใจออกมาไลฟ์สดทางด้านนางเอกบาสก็ออกมาไลฟ์สดชี้แจงเกี่ยวกับกรณีที่เพิ่นได้ลงคือกันพ่อใหญ่
นางเอกบ้านว่าจังได
และทางด้านของคุณพ่อวิทูลก็ได้มีการออกมาไลฟ์สดคือกันเคลียร์ทุกประเด็นเคลียร์ทุกดราม่านางเอกบาสเนาะพี่น้องเส้นทางของเพิ่นนี่เริ่มเป็นนางเอกมาตั้งแต่อยู่ม.5
อืม อืม
ม.6 พ่อใหญ่
อืม
ถือได้ว่าอยู่กับวงการมาเป็นระยะเวลากว่า10กว่าปีแล้ว
อืม
อยู่เคียงบาเคียงไหลมากับคำผุนร่วมมิตรซึ่งหลายๆคนอาจสิเข้าใจว่านางเอกบาสนี่เป็นหัวหน้าวงแต่ว่าสิว่าเป็นหัวหน้าวงก็บ่ผิดพ่อใหญ่แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เป็นผู้บริหารโดยตรงก็คือว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังหรือว่าอีกในหนึ่งก็คือเป็นเจ้าของวงแค่ในนาม
อืม อืม อืม
ถ้าย้อนไป 4-5 ปีก่อนหน้านี้คุณพ่อของนางเอกบาสน่ะเพิ่นเป็นเจ้าของวงจริงอยู่แต่ว่ามาช่วงหลังก็คือเพิ่นได้ลงแหมพ่อใหญ่แล้วก็ให้คุณลุงซึ่งเป็นพี่ชายของคุณพ่อนี่ล่ะ
อืม
ขึ้นมาเป็นผู้บริหาร แล้วที่นี่นางเอกบาสเพิ่นกะเว้าถึงการที่ตัดสินใจลงพี่น้องบ่ได้ตัดสินใจมื้อสองมื้อตัดสินใจมา มาเป็นปีแล้ว แล้วก็ได้มีการเข้าไปพูดคุยกับคุณลุงกับคุณพ่อปรึกษาหารือกันหลายรอบแล้ว เพราะว่าหนึ่งละปัญหาเรื่องสุขภาพหลักๆ เลยปัญหาเรื่องสุขภาพ คือตอนนี้นางเอกบาสเพิ่นมีปัญหาเรื่องสุขภาพเพิ่นเป็นไซนัสอักเสบพี่น้อง จนว่าตอนนี้จมูกบ่ได้กลิ่นถือว่าหนักแล้ววันเถาะพ่อใหญ่ หนึ่งละปัญหาเรื่องสุขภาพสองก็คือการเดินทางไปกับหมอลำพ่อใหญ่บ่มีเวลาได้พักผ่อนซึ่งนางเอกบาสนี่ถือได้ว่าเป็นนางเอกที่ทุ่มเทกับงานพี่น้อง เพิ่นเว้าถึงขนาดว่าขอโทษด้วยพี่น้องคือจังว่าปวดขี้นี่บางทีก็ต้องอดไว้พ่อใหญ่ บ่ได้ไป ก็คือว่านั่นล่ะเป็นคนที่เฮ็ดงานก็คือเฮ็ดจริง จนว่าบ่มีเวลาพักผ่อนแต่ว่าตอนนี้เพิ่นอยากมีน้องอยากมีลูกเพราะตอนนี้นางเอกบาสแต่งงานแล้วบ่ทันได้มีลูกเด้พี่น้องบางคนเข้าใจว่าเพิ่นมีลูกแล้วนางเอกบาสบ่ทันได้มีลูกบ่ว่าสิเป็นทางคุณปู่คุณย่านั่นก็คือพ่อแม่ของสามีเพิ่นคุณเดียก็อยากได้หลานเพิ่นก็เฒ่าแล้ว ทางด้านคุณตาคุณยายคุณพ่อวิทูลก็อยากได้หลานนางเอกบาสพระเอกเดียเพิ่นก็อยากได้ลูก
พอต่อไปกับวงหมอลำมันบ่มีเวลา
บ่มีเวลาพักผ่อน
บ่มีเวลาพักผ่อน
ค่ะ
แล้วประเด็นต่อมา
ค่ะ
มี FC แฟนคลับบ่เข้าใจ
ค่ะ
พากันเว้าไปหลายว่าเอ้าลงแล้วเพิ่นลงแล้วเพิ่นสิไปเปิดวงใหม่ตีเพิ่นมีปัญหากันในครอบครัวบ่
ค่ะ เห็นบางช่องบางเพจเว้าถึงขนาดว่ามีนายห้างใหญ่ผุนเดติดต่อนางเอกบาสมาซึ่งนางเอกบาสเพิ่นเคลียร์เนาะพี่น้องบ่ได้ไปขึ้นกับวงใดทั้งสิ้นบ่ได้ไปสังกัดอยู่กับค่ายเพลงใดทั้งสิ้นพี่น้องตอนนี้ก็คือรับงานเป็นศิลปินรับเชิญไปก่อน
เป็นศิลปินอิสระ
เพราะว่าสำหรับนางเอกบาสถือได้ว่าเพิ่นขายตัวเพิ่นได้พ่อใหญ่
เพิ่นมีชื่อเสียง
เพิ่นมีชื่อเสียงขายชื่อเสียงขายตัวเองได้ไหม
นางเอกก็คือนางเอกวันยังคำ
นางเอกก็คือนางเอก รูปร่างหน้าตาเสียงถือว่ามาเต็มสำหรับนางเอกบาส
ถือว่าเป็นนางเอกแถวแนวหน้าเด้
ค่ะ
แล้วเหตุผลที่เพิ่นรับงาน
ค่ะ
เพิ่นบ่ได้ถิ่มวงการไปไสพี่น้อง แต่ว่ารับงานอิสระ
ค่ะ
หมายถึงว่าตามผับตามบาร์หรือว่ารับเชิญ
ค่ะ
การแสดงไปเล่นบนเวทีมันน้อย
ค่ะ
มันบ่จักกี่ชั่วโมง
ค่ะ
ชั่วโมงหนึ่ง2 ชั่วโมงก็แล้วแล้ว
คือจังเพิ่นขึ้นแสดง5 ทุ่มกว่าถึงเที่ยงคืน
เออ
เพิ่นก็จบแล้วอยู่ทางโฟกพระนครนครราชสีมา เมื่อคืนนี่ถือได้ว่าเป็นงานแรกแหกหมานของนางเอกบาสพี่น้อง FC แฟนคลับก็ไปให้กำลังใจเพิ่นหลาย แล้วพอวิทูลเพิ่นออกมาเพิ่นว่าจังใด สำหรับนางเอกบาสปัทมนันท์หลานของเพิ่นนี่ถือได้ว่าเป็นเพชรเม็ดงามของวงการหมอลำบ่ผิดเลยพ่อใหญ่ อันนี้คือว่าคุณพ่อวิทูลบ่ได้เว้าเกินจริง หลายๆคนเห็นพร้อม เพิ่นเป็นหมู่กับแอนอรดี
แม่น
ค่ะ
ตอนมื้อที่เพิ่นประกาศลง นางเอกแอนก็ยังมาให้กำลังใจอยู่
ค่ะ
ก็ยังมีการพูดคุยกันนั่นล่ะ
ค่ะ
พี่น้องบ่มีปัญหาหยังกัน
ค่ะ
นั่นล่ะ หลักๆก็สุขภาพ ครอบครัว
พอตั้งแต่มีการลงของศิลปินเนาะ บางคนก็โยงไปแล้วเด้ โดนเดาไปเด้ ผิดกันบ่ เพิ่นมีปัญหาอีหยังกันบ่ อันนั้นอันนี้ เรื่องเงินเรื่องทองเรื่องหยัง เห็นหลายพี่น้องคอมเมนต์เนาะ แต่ว่ากะนานาจิตตังนั่นล่ะ บางคนกะบ่สามารถห้ามความคิดกันได้ แต่ว่านี่ล่ะคือทางด้าน
ถ้าเฮาบ่มั่นใจ เฮาก็อย่าสะพรึงไปฟันธงว่ามันเป็นจั่งซั้นจั่งซี้
ค่ะ
เพราะว่าความเสียหายมันก็นำมาสู่ศิลปิน
ค่ะ
แล้วก็วงโดยตรง นั่นล่ะพี่น้อง ชัดเจน สำหรับพ่อวิทูลเองก็ออกมาไลฟ์สดก็ชัดเจน ที่ออกมาไลฟ์สดบ่แม่นหยัง นี่ล่ะ
เพิ่นย้านคนเข้าใจผิด
คนเข้าใจผิด
ถ้าบ่เว้าก็บ่เข้าใจเนาะพ่อใหญ่เนาะ แล้วสำหรับนางเอกบาสหลายๆคนบอกว่าสิมีโอกาสบ่พ่อใหญ่ สิมีโอกาสได้กลับขึ้นคำผุนร่วมมิตรอีกบ่ เพิ่นว่าจั่งใด
คันสิมาขึ้นยามใดก็ได้
ค่ะ
เพราะว่าบ่ว่าสิเป็นพ่อวิทูลหรือว่านางเอกบาสก็เว้าคือกันว่ากันนี่คือวงของบาสปัทมนันท์ วงของเจ้าของสิมาขึ้นยามใดก็ได้
นี่คือบ้านของเพิ่น
อยากกลับมายามใดก็ได้
ค่ะ
แต่ว่าถ้ากลับขึ้นมาแล้วก็สิมาปุ๊บมาปั๊บหายไปอีกก็สิจั่งซี้ก็สิบ่แม่น
ค่ะ
ก็ต้องรอให้อีหยังมันลงโตนั่นล่ะ ร่างกายดีขึ้น ลูกเต้าอีหยังมีเวลาอยู่กับครอบครัวอีหยังแล้วเรียบร้อย อยากมายามใดก็ได้ แต่ว่า
ค่ะ
เชื่อว่านางเอกบาสสิมาเรื่อยๆอยู่
ค่ะ
หมายถึงว่าคล้ายๆกับมาซอยวง
ค่ะ
โดนๆมา มารับเชิญ คล้ายๆกับมารับเชิญ
ค่ะ
นั่นล่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้เนาะ เพราะว่าตอนนี้นางเอกบาสเพิ่นว่าเพิ่นอายุ 30 แล้วพี่น้อง ก็คือว่าถ้าอยากเฮ็ดอีหยัง ก็คือช่วงนี้ล่ะ ถ้าเกิน 35 ไปแล้วเฮ็ดหยังก็ลำบากแล้วสำหรับอาชีพศิลปิน แม่นบ่ล่ะ นั่นล่ะพี่น้อง ก็เป็นกำลังใจให้ บ่ว่าเส้นทางต่อไปนางเอกบาสเพิ่นสิเลือกเส้นทางใดเนาะพี่น้อง ศิลปินอิสระก็ขอให้มีงานปังๆ คือจั่งหมู่ของเพิ่นแอนอรดี อันนี้ก็บาสปัทมนันท์แบนด์ก็ได้เด้ บาสปัทมนันท์แบนด์ก็ได้
แล้วก็ถ้ามื้อใดฤกษ์งามยามดีก็กลับขึ้นมา
ค่ะ
ขึ้นคำผุนร่วมมิตรให้ FC แฟนคลับได้หายคิดถึงคือเก่า เป็นกำลังใจให้
บ่หายไปจากวงการดอก
บ่หายแน่นอน
เพราะว่าเลือดศิลปิน เลือดหมอลำอยู่ในโตเพิ่นเต็มโตสำหรับนางเอกบาสเนาะ สำหรับคลิปนี้เฮากะมาเคลียร์จบ หลังจากนี้ก็คือสิบ่มีการโยงไปว่าผู้ใดผิดกันกับผู้ใด เกิดปัญหาอิหยังกันในวงบ่
ยามไปเว้าสู่กันฟังก็เว้าคือจั่งพ่อใหญ่เว้านี่ละ
ค่ะ ค่ะ
อย่าจะเอาไปแปลงอีกเด้อ เว้าให้ตรงกัน
ค่ะ
นั่นละ เอา สำหรับคลิปนี้ก็สิจากลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้ แล้วมาพ้อกันคลิปหน้า สำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ